สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้เนี่ย Exclusive มากๆนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเยี่ยมชม Pop Up Store ของแบรนด์ LONGINES นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามีการจัด Pop Up Store ที่มีความพิเศษมากๆ เพราะว่าจะมีนาฬิกาที่หายากนะครับที่นำมาจัดแสดงให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมใน Pop Up Store แห่งนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวคอลเลกชันที่ชื่อว่า Spirit นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคอลเลกชันของนาฬิกาแบบ Pilot Watch หรือว่านาฬิกานักบินนะครับ ที่เรียกว่าเป็นในระดับตำนานเลย บูธเนี่ยอยู่สวยงามมาก ๆ ครับ ที่ห้าง Central World นะครับ ในโซน Atrium ชั้นที่ 1 นะครับ นี่ผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเยี่ยมชมตั้งแต่แรงบันดาลใจของนาฬิกาของแต่ละรุ่นนะครับ ว่าเขามีที่มาแล้วก็ที่ไปยังไงนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษในงานนะครับ ใครที่ซื้อนาฬิกาในงานในวันนี้ก็ได้รับส่วนลดทั้งหมด 15% ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บูธนี้คือแบบสวยงามหรูหราแล้วก็อลังการมากครับ ผมชอบวิธีการ Presentation ของบูธมากๆนะครับ นี่ มีนาฬิกาหลากหลายรุ่นนะครับ ผมจะเริ่มต้นนะครับในการเปิดนะครับ โดยการพาเพื่อนๆเนี่ยมาเยี่ยมชมในโซนนี้นะครับ นี่ โซนนี้นะครับเขาจะทำเป็นลักษณะคือคล้ายๆกับรันเวย์นะครับ ให้เราเนี่ยสามารถที่จะเดินเข้ามาดูเรื่องราวนะครับ โดยที่จะมีบุคคลสำคัญเนี่ยทั้งหมด 4 ท่านนะครับนี่ ซึ่งทั้ง 4 ท่านเนี่ยนะครับจะมีความสำคัญกับแบรนด์ Longines ในการที่จะผลิตนาฬิกาในซีรีส์ที่ชื่อว่า Spirit มากๆนะครับให้ดูนะครับ สามารถที่จะแวะเข้ามาถ่ายภาพเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับ ผมจะให้ดูท่านแรกนะครับ ท่านนี้นี่ ท่านนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าคุณโฮเวิร์ดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนักเดินทางหรือว่าเป็นนักสำรวจนะครับ ที่เดินทางรอบโลก แล้วก็เป็นบุคคลที่ทำลายสถิติในการเดินทางทางอากาศได้เร็วที่สุดในปี 1938 นะครับ และที่สำคัญนั้นคือเขาก็ใช้นาฬิกาของแบรนด์ Longines นะครับในการที่จะออกสำรวจในเที่ยวบินทั้งเวลากลางคืน แล้วก็เวลาที่บินข้ามสมุทรนะครับนี่ซึ่งใช้เวลาในการสำรวจเดินทางถึง 3 วัน 19 ชั่วโมง 14 นาทีนะครับ ก็คือท่านนี้นะครับ นี่ ท่านที่2นะครับซึ่งถือว่ามีความสำคัญกับแบรนด์มากนะครับ เพราะว่าเขาเป็นนักบุกเบิกที่เรียกว่าทำลายสถิติในเรื่องของระยะทางความสูงนะครับ ก็คือจริงๆระหว่างที่คุณเอลินเนี่ยเขามีการบินอยู่นะครับ ก็ เขาเนี่ยมีการเขาเรียกว่าหมดสติขณะที่บินอยู่ในระดับความสูงอยู่ที่ 30,000 ฟุตนะครับ แล้วก็เครื่องบินเนี่ยกำลังจะร่วงลงสู่พื้นดิน แต่ว่าสุดท้ายนะครับ เธอก็ได้สติในช่วงวินาทีสุดท้าย แล้วก็สามารถที่จะลงจอดได้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ในวันต่อไปที่คุณเอลินเนี่ยได้มีการบินขึ้นนะครับ ก็ปรากฏว่าสามารถที่จะสร้างสถิติใหม่นะครับ ด้วยความสูงถึง 32,576 ฟุตนะครับ แน่นอนว่าเธอก็ใส่นาฬิกา Longines เนี่ยเป็นนาฬิกาคู่ใจของเธอนะครับนี่ อันนี้เป็นท่านที่ 2 นะครับ ที่มีความสำคัญกับในคอลเลกชัน Spirit ของ Longines มากๆนะครับ ท่านที่ 3 นะครับเป็นคุณอามิเลียนะครับ สำหรับคุณอามิเลียเนี่ยนะครับก็จะแสดงให้เห็นถึงสปิริตอันแรงกล้าที่สามารถที่จะเอาชนะสายลมอันเยือกเย็นได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเป็นผู้ที่บินแล้วก็เชื่อมต่อ 2 ทวีปด้วยนาฬิกา Longines โครโนกราฟของเธอนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคนเดียวที่บินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับในปี 1932 นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมนาฬิกาของเขาเนี่ยถึงตั้งชื่อว่า Spirit นะครับ เพราะว่าทั้ง 4 ท่านเนี่ยล้วนใช้ Spirit ในการ ของความเป็นนักเดินทาง แล้วก็เป็นความเป็นนักบุกเบิกมากๆนะครับในยุคนั้นนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายครับ คุณพออีมิลวิกเตอร์นะครับนี่ท่านนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการสำรวจนะครับ แล้วก็สำรวจภูมิภาคที่บริเวณขั้วโลกเหนืออันหนาวเหน็บนะครับในปี 1936 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะผ่านความอุณหภูมิความหนาวมาแบบลบ 40 องศานะครับ นานแบบ 49 วันนะครับ ก็มาด้วยนาฬิกาของแบรนด์ Longines นะครับ และทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะแบบแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีในส่วนที่เรียกว่าเป็น iPad นะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเห็น Interactive นะครับกับ Exhibition หรือว่า Pop Up ของเขาได้อย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา iPad มาให้เพื่อนๆได้ชมตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณรักนะครับนี่ซึ่งเป็นทีมงานของแบรนด์ Longines นะครับ เวลาที่เพื่อนๆมาเยี่ยมชมที่ Exhibition นะครับสามารถที่จะขอ iPad จากคุณรักได้นะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราเนี่ยส่อง iPad ไปที่ภาพต่างๆนะครับ เราจะเห็น Interactive เนี่ยผ่าน หน้าจอของ iPad เลยนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีในการนำเสนอที่ทาง Longines เนี่ยนะครับอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้สนุกกับการเยี่ยมชม Exhibition ในครั้งนี้นะครับ เพราะถือว่าเป็นอะไรที่ Exclusive มาก ๆสำหรับทุกคนนะครับ และแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาชมนิทรรศการในครั้งนี้ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย จะแวะมาเซลฟี่จะมาถ่ายภาพนะฮะได้หมดเลย นี่ครับ เรียกว่าทุกภาพเนี่ยก็จะมี Interactive แบบนี้ใน iPad นะครับ เรียกว่ายอดเยี่ยมมากนะครับเนี่ยน้องๆ หนูๆนะครับอยากจะเรียนรู้เรื่องของนาฬิกาเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาสนุกใน Exhibition ในครั้งนี้ได้นะครับนี่ ดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเยี่ยมชมในโซนถัดไปของ Exhibition ในครั้งนี้นะครับ หลังจากที่เรานะครับเดินผ่านรันเวย์ในบริเวณนี้นะครับ เราก็จะเดินเข้ามาสู่ในห้องนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับใน Pop Up ในครั้งนี้นะครับ เพราะว่านาฬิกาที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ทั้งหมด 3 เรือนนะครับ เป็นนาฬิกาที่นำมาจัดแสดงเป็น Exclusive สำหรับงานในวันนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าแต่ละเรือนเนี่ยมีความเก่าแก่มากนะครับ อย่างเรือนนี้นะครับเป็นเรือนที่ เรียกว่าใช้ในปี 1931 นะครับ อันนี้เป็น 1947 นะครับ แล้วก็ 1973 นะครับ อันนี้เป็นเรือนจริงที่มาจาก museum ของทาง Longines เลยนะครับ หาดูไม่ได้ที่อื่นนะครับ อยากให้เพื่อนๆที่อยู่ในละแวก Central World เนี่ยได้มีโอกาสมาเห็นของจริงนะครับ มาถ่ายภาพแล้วก็มาชมกับความงดงามนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะดูออนไลน์ผ่านในช่องผมได้เลยนะครับ เพราะว่าตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์ในครั้งนี้มากๆนะครับ ในห้องนี้นะครับก็จัดไว้อย่างสวยงามนะครับ เขาก็จะมีเป็นสกรีนแบบนี้นะครับที่จะแนะนำนาฬิการุ่น Spirit นะครับ ก็บอกแล้วว่าชื่อของนาฬิกาเนี่ยมาจากนักบุกเบิก นักสำรวจแล้วก็นักบินนะครับที่ทุกท่านเนี่ยล้วนแต่มีสปิริตอันแรงกล้าในการที่จะสำรวจโลกนะครับ นี่ก็สวยงามมากๆนะครับ ผมให้ดู อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกา Spirit นะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่มีการวางจำหน่ายในปัจจุบันนะครับ แล้วก็กลายเป็น Talk of the Town มากๆสำหรับใครที่ชอบสะสมนาฬิกาในสไตล์ที่เป็น Pilot Watch นะครับ หรือว่าเป็นนาฬิกาแบบนักบินนะครับ นี่ ก็จะมีทั้งหมด 7 เรือนนะครับที่มีการวางจำหน่ายอยู่นะครับ สวยมากๆ เดี๋ยวนาฬิกาเนี่ยผมจะเจาะให้ได้ชมกันท้ายคลิปนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เวลาที่เพื่อนๆมาที่ Pop Up ใน Mini Exhibition นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนตรงนี้ออกมาได้นะครับนี่ และหลังจากนั้นครับก็สามารถที่จะใช้ตัว iPad นะครับในการที่จะรับชมเรื่องราวต่างๆได้เห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็เป็นการผสมผสานนะครับ ระหว่างเทคโนโลยีในการนำเสนอนะครับ แล้วก็ความสวยงามของการจัด Exhibition นะครับเนี่ยครับก็สามารถที่จะมาเล่นได้นะครับ จะมีในทุกๆลิ้นชักเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวที่มาจาก museum นะครับอ่ะเราลองมาดูทางด้านนี้บ้างนะครับ สามารถที่จะเลื่อนเปิดได้หมดเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมี movement นะครับ ปฏิทินก็จะเลื่อนได้นะครับนี่ครับแล้วก็จะเล่าเรื่องต่างๆ สามารถที่จะใช้เวลาอยู่ใน Pop Up แห่งนี้ได้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตั้งเริ่มต้นตั้งแต่จุดการเดินทางของแบรนด์นะครับในปี 1882 นะครับ ซึ่ง Longines นั้นถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีความเก่าแก่มากกว่า 188 ปีนะครับ แล้วก็ยังคงความหรูหราสง่างามครับ ตามสโลแกนของแบรนด์ก็คือ Elegance is an attitude นะครับ มาจนถึงปัจจุบันนะครับ สวยงามมากนะฮะ สามารถที่จะมาแวะมาทำคอนเทนต์ถ่ายภาพลง Instagram หรือว่าแวะมาถ่ายแบบภาพลง Facebook ก็ได้นะครับ สวยมากอ่ะคราวนี้ผมให้ดูอีกหนึ่งลิ้นชักนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ นี่ของนักเดินทางนะครับ แต่ละท่านนะครับว่ามีเรื่องราวมีที่มายังไงนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาที่เขาได้ใช้งานจริงๆณยุคนั้นนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับโทรเลขนะครับ ที่เขาเนี่ยได้มีการเขียนแล้วก็ส่งต่อมาถึงแบรนด์ Longines นะครับ อันนี้มีเกร็ดแบบว่าเบื้องหลังไหมเพื่อนๆรับทราบนะครับ อย่างเช่นคุณเอมิเลียเนี่ยนะครับ สุดท้ายของชีวิตเขาเนี่ยคือเขาก็สำรวจ เรียกว่าบินสำรวจแล้ววันหนึ่งเขาก็หายตัวไปเลยนะครับ แล้วก็ภาพต่างๆเนี่ยเป็นภาพที่ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็นาฬิกาต่างๆเนี่ยก็เป็นนาฬิกาในช่วงที่เขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับ ซึ่งทุกๆท่านเนี่ยถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้ Longines เนี่ยได้ทำนาฬิกาที่มีคุณภาพสูงนะครับ ในคอลเลกชันที่ชื่อว่า Spirit นะครับ นี่จริงๆเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ความสวยงามของ Exhibition เขาเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วลองกดปุ๊บ หน้าจอเนี่ยเขาก็จะเปิดเล่าเรื่องแบบนี้เห็นไหมครับ ทันสมัยมากๆครับ แล้วก็พอเขาเล่าเรื่องหรือเพื่อนๆชมวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะปิดลงมาโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่เราเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปปิดเลย ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นการแบบนำเข้ามาให้คนไทยได้มีโอกาสเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านที่เป็นแฟนคลับของ Longines นะครับ อาจจะไม่สะดวกในการเดินทาง ผมก็เลยอยากจะแวะมาทำคอนเทนต์ให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมกับความสวยงามของ Pop Up หรือว่าเป็น Exhibition ในครั้งนี้นะครับนี่ สวยมากๆนะครับที่ Central World นะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเรียนเชิญ แวะเข้ามาใน Pop Up แห่งนี้ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีเป็นหนึ่งห้องนะครับนี่เปิดเข้ามาดูในห้องว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับนี่ผู้ทรงอิทธิพลที่ ทุกๆสาขาอาชีพนะครับนี่มีคุณพรินซ์จาก Carnival นะครับมีคุณมิวเป็นนักร้องนะครับ มีคุณเคนนักครินทร์นะครับ The Standard นะครับผมนี่ฟัง Secret Sauce ของคุณเซนของคุณเคนเนี่ยเป็นประจำนะครับ มีคุณมาริโอเมาเลอร์นะครับนี่มีคุณดวงนะครับ บก นิตยสาร Harper Bazaar นะครับนี่ก็จะเป็นเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ของแบรนด์นะครับ และที่พิเศษที่สุดครับก็จะเป็นคอลเลกชันนี้นะครับนี่เรือนนี้จะเป็นเรือนที่เป็น box set นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 100,000 กว่าบาทนะครับ เพื่อนๆก็จะได้นาฬิการุ่น Spirit นะครับพร้อมกับสาย 3 แบบด้วยกันนะครับก็คือเป็นสาย steel นะครับแล้วก็เป็นสายสีน้ำเงินนะครับซึ่งเป็นสี signature ของแบรนด์ Longines แล้วก็เป็นสายที่เป็นสายสีน้ำตาลนะครับให้อารมณ์ที่ดูวินเทจนะครับ นี่นะครับเรือนนี้เขาก็มีวางจำหน่ายนะครับมีความเป็นแบบคอลเลกชันที่ควรจะเก็บมากๆสำหรับคนที่อยากจะซื้อเก็บนะครับเพราะว่าเพื่อนๆจะได้เป็น box set เลยนะครับแล้วก็แวะมาถ่ายรูปกับ Exhibition ได้เลยนะครับ จริงๆ ในงานนี้นะครับเขาไม่ได้มีแค่เฉพาะรุ่นที่เป็น Spirit อย่างเดียวนะครับ อย่างรุ่น Hydro Conquest ที่ผมเคยรีวิวแล้วเนี่ยเขาก็มีวางจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยในงานเนี้ก็เรียกว่ามีโปรโมชั่นนะครับ ลด 15%สำหรับนาฬิกาทุกๆ เรือนนะครับ ยกเว้นเรือนที่เป็นแบบ ตัวท็อปแบบนี้นะครับ จะลดอยู่แค่ 10%นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาให้ชมใน part นี้นะครับ เนี่ยครับ Hydro Conquest ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ ที่นี่จะมีครบทั้งหมดเลยนะครับ จะมีตั้งแต่สีดำ สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีเทานะครับ สีที่ rare มากๆก็คือสีเทา แล้วก็สีเทานะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ สีเทาของจริงสวยมาก แวะมาชมกันได้ที่ Central World นะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ครับ ผมจะเลือกนาฬิกาใน Collection Spirit ว่าเขาจะมีทั้งหมด 3 เรือนนะครับ ผมเนี่ยจะเลือกเป็นเรือนไหนเดี๋ยวรับชมไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็นำนาฬิกาในคอลเลกชันที่ชื่อว่า Spirit นะครับมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมนะครับนี่อันนี้เป็นตัวเรือนที่มีความแบบสวยงามมากๆนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ตัวเรือนที่เป็นหน้าปัดแบบสีดำแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบ black and white นะครับแล้วก็เป็นหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับ อันนี้สวยมากแล้วก็เขา finishing งานออกมาเนี่ยคือวิงมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นแบบพิเศษแบบนี้นะครับ นี่เป็นตัวใหญ่สามารถที่จะจับเวลาได้นะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่เรือนละ 78,000 บาทสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา 113,100 บาทนะครับก็จะมีทั้งแบบที่เป็นหน้าปัดแบบสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นแบบหน้าปัดแบบสีดำแบบนี้นะครับนี่ซึ่งถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยเขาจะลดอยู่ที่ 10%นะครับ ถ้าเป็นตัว Spirit ที่เป็นแบบตัวแบบนี้นะครับจะอยู่ที่ 15%จากราคาประมาณ 78,000นะครับถ้าเพื่อนๆเดินมาซื้อในงานเนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับซึ่งสวยงามมากๆนะครับ คราวนี้ถ้าให้MARTINPHUเลือกนะครับจาก 3 เรือนนี้ เรือนที่ผมจะเลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็นเรือนนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าสายของเขาเนี่ยมีความสวยงาม แล้วก็เข้ากับบริเวณหน้าปัดของเขามากๆนะครับ มีการแบบเล่นแสงมากๆนะครับ แล้วก็เห็นตัวเลขเนี่ยชัดเจนนะครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ก็คือการปัด finishing นะครับ ผมอยากจะซูมให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงบริเวณขอบนะครับเขาจะมีใช้เทคนิคการปัดขอบแบบมีความแวววาวที่เป็น rings อยู่ทั้งรอบตัวเรือนนะครับ แล้วก็มีการขึ้นขอบทางด้านข้างนะครับ ตัดกับส่วนที่ด้านนะครับ ก็จะทำให้ลุคที่ดูแบบภูมิฐานแล้วก็ดูโมเดิร์นมากๆ อันนี้คือส่วนแรกที่ผมชอบนะครับ ส่วนที่ 2 ที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือบริเวณเม็ดมะยมนะครับ นาฬิกาที่เป็น Pilot Watch นะครับ ก็คือจะมีเม็ดมะยมที่มีเอกลักษณ์มากๆนะครับ คือจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ แล้วผมมองว่าเม็ดมะยมตรงนี้เปรียบเสมือนกับเครื่องประดับของนาฬิกาเลยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้เป็นแบบ auto นะครับคือสำรองพลังงานได้ 64 ชั่วโมง แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะไขแล้วก็ขึ้นลานเองได้นะครับก็คือวันไหนที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้หยิบมาใส่เนี่ยเราสามารถที่จะหมุนตรงตัวเม็ดมะยมเนี่ยนะครับเพื่อจะสำรองพลังงานได้ 64 ชั่วโมงเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ชมไปด้วยนะครับ แล้วก็ความพิเศษนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวเลขทั้งหมดนะครับจะมีความใหญ่แล้วก็มีความชัดเจนมากๆนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมี marker นะครับที่เป็นลักษณะคือเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเล็กๆอยู่นะครับเวลาที่เราปิดไฟนะครับจะเรืองแสงออกมาได้ขั้นสุดมากๆนะครับเพราะว่าเขาเคลือบด้วยสารเรืองแสงที่ชื่อว่า Super Luminova นะครับและเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงบริเวณเข็มวินาทีเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นปลาย tips นะครับที่เป็นสีแดงนะครับ เพื่อให้เราสามารถมองเข็มวินาทีได้แบบอย่างสวยงามนะครับและอีกหนึ่งความพิเศษก็คือจะมีดาวทั้งหมดนะครับ5ดวงนะครับซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีความเที่ยงตรงสูงมากนะครับแล้วก็ใช้เครื่องที่ดีมากๆนะครับนี่ แล้วก็มีวันที่อยู่ในตัวด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงความสวยงามนะครับผมมีความรู้สึกว่าเรือนนี้ผมถูกใจมากที่สุดนะครับ เพราะว่าสีเขาดูแบบสวยมากครับอาจจะดูแบบเรียบๆแต่มีความคลาสสิกในแบบฉบับของนาฬิกานักบินนะครับใครที่ชอบแบบสีดำก็จะเลือกเป็นเรือนนี้นะครับเป็น black and white นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบแบบมีฟังก์ชันแบบจับเวลาได้นะครับนี่ก็เลือกเป็นตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองใส่เรือนนี้นะครับขึ้นข้อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมว่าเวลาที่อยู่บนข้อมือแล้วเนี่ยมีความสวยงามยังไงบ้างนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ขึ้นข้อให้เพื่อนๆได้ชมนะครับอย่างวันนี้ผมใส่สูทที่เป็นสีออกแนวแบบสีเดียวกันกับนาฬิกาเลยครับเวลาที่ขึ้นข้อเนี่ยก็พอดีนะครับหน้าปัดของเขาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 40 มิลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไซส์ที่กำลังดีมากๆนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าการ reflect ของแสงกับหน้าปัดเนี่ยคือทำออกมาได้อย่างดีงามมากนะครับเห็นตัวเลขได้ชัดเจนในทุกๆมุมนะครับทุกๆมิติเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของนาฬิกาของเขานะครับมีความแบบเรียบหรูดูภูมิฐานแล้วก็ modern นะครับในราคาที่ผมคิดว่าสมเหตุสมผลที่สุดนะครับกับตำนานแล้วก็เรื่องราวแล้วก็ heritage ของแบรนด์ Longines ที่มีความเก่าแก่มาถึง 188 ปีนะครับแล้วก็ยังคงความหรูหราในสไตล์ elegance ได้อย่างดีงามนะครับคราวนี้ผมจะให้ดูนะครับเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยครับต้องการที่จะหมุนเม็ดมะยมนะครับต้องบอกเลยว่าด้วยความที่เครื่องเขาเนี่ยค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับเวลาที่เราจะหมุนนะครับเราก็จะใช้วิธีการคือค่อยๆขันวาล์วในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาจะเป็นวาล์วที่ป้องกันน้ำนะครับไม่ให้ซึมเข้าไปนะครับ step ที่ 1 พอเราหมุนออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะหมุนขึ้นลานได้เลยนะครับเวลาที่หมุนขึ้นลานเนี่ยประมาณ 30 รอบนะครับก็จะสามารถที่จะเต็มได้เลยนะครับแล้วก็ลานเนี่ยจะรู้สึกฝืดมากยิ่งขึ้นนะครับ step ที่2นะครับตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะหมุนแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบวันที่ได้นะครับแล้วก็ step สุดท้ายนะครับ step ที่ 3 ก็คือหมุนในเรื่องของการตั้งเข็มเวลาแบบนี้นะครับก็จะมีเป็น 1 2 แล้วก็3 step นะครับ เพราะฉะนั้นสะดวกมากครับ เวลาที่ต้องการที่จะเก็บเข้าไปนะครับ ก็กดในลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยๆหมุนวาล์วเข้าไปนะครับ คือมีความนุ่มแล้วก็จับถนัดมือมากๆนะครับ แล้วก็ความวิ้งหรือการเล่นกับแสงเนี่ยคือสวยมากนะครับ ผมจะลองขึ้นบนข้อมือให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบนะครับ นี่ สวยมากครับ สวยจริงๆนะครับ สำหรับรุ่น Spirit นะครับ ผมจะลองเรือนสีดำให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ นี่ ก็จะมีความเท่มากๆนะครับ ใครที่แบบใส่เสื้อทำงานสีขาวนะครับ เป็นเชิ้ตสีขาว กางเกงสแล็กสีดำ รองเท้าคัชชูสีดำ แล้วต้องการแบบ black and white แบบเท่ๆฮะ ให้อารมณ์ที่ดูมีความเป็นแบบวินเทจผสมกับโมเดิร์นแล้วก็แตกต่างไม่เหมือนกับของคนอื่นๆนะครับ ก็ต้องมาเป็นรุ่น Spirit นะครับ จะให้อารมณ์ที่ดูแบบภูมิฐาน แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบมีความรู้ทางด้านการเล่นนาฬิกามากยิ่งขึ้นนะครับ สวยมากนะครับสำหรับใครที่ชอบเรือนใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันนะครับที่เพิ่มเติมมานะครับ ตัวเม็ดมะยมเนี่ยคือสวยมากๆนะครับ นี่ แล้วก็จะมีตาโลโก้นะครับ เป็นสไตล์ของ Longines เลยนะครับ Longines สัญลักษณ์ของเขานั้นก็คือเป็นนาฬิกาทรายนะครับ ที่มีปีกอยู่2ข้างนะครับ นี่ เรือนนี้ก็จะดูเต็มแล้วก็ดูเท่มากๆนะครับ จริงๆแล้วเรียกว่าแบบ สวยทั้ง 3 เรือนเลยนะครับ นี่ตัวเลขก็มีความเด่นชัดนะครับ ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าให้MARTINPHUเลือก 1 เรือนที่เข้ากับ character ของผมนะครับ ผมบอกได้เลยว่าก็ต้องเป็นเรือนนี้แน่นอนครับ เพราะว่าเป็นสี signature ของแบรนด์ Longines ด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณหน้าปัดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบ เหมือน สีแบบเหมือนพระอาทิตย์นะครับ ที่มีความวิ้งแล้วก็มีความแวววาว แล้วก็เล่นแสงมากๆนะครับ นี่ ใส่ให้ดูอีกรอบ เข้ากับสูทที่ใส่มาในวันนี้แบบมากๆครับเนี่ยครับ หนังก็ finishing แบบสวยงามมากนะครับ นี่ให้ดูแบบอะไหล่ buckle ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการสลักคำว่า Longines นะครับให้ดูทางด้านหลังนะครับนี่ ก็จะเป็นโลโก้ของ Longines แบบนี้นะครับ แม้กระทั่งที่บริเวณสายนะครับ ก็สลักคำว่า Longines เช่นเดียวกันนะครับ คุ้มค่าครับกับราคา 78,000 บาท นาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์แท้ๆนะครับ ที่มีแบรนด์ที่แบบ เชื่อถือได้นะครับ กว่าเกือบ 200 ปีนะครับ 3 ศตวรรษนะครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วว่าเวลาที่ซื้อนาฬิกา Longines เนี่ยจะมีความสบายใจมากๆในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับ service นะครับ มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะเอาเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็นำเข้าโดยบริษัท Swatch Group นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่ติด top ในแวดวงของนาฬิกานะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นนาฬิกาแบรนด์1แบรนด์นะครับที่มียอดขายสูงสุดนะครับตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะครับ และสำหรับนาฬิกาในรุ่น Spirit ทั้งหมดนะครับทุกเรือนนะครับเขาจะมีเป็นใบ Certificate COSC แบบนี้นะครับที่จะมอบให้นะครับ COSC เนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานอันสูงสุดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่นาฬิกาเนี่ยจะต้องมีการทดสอบในหลากหลาย position มากครับกว่าที่จะได้ใบ Certificate อันนี้นะครับและที่สำคัญในรายละเอียดต่างๆนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นชื่อรุ่นหรือว่าซีรีส์เนี่ยหนึ่งเรือนก็จะมีทั้งหมด 1 ใบ เพื่อที่จะรับรองมาตรฐานนะครับสำหรับนาฬิกาในรุ่นนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาในรุ่นนี้นะครับก็เลยจะได้ดาวทั้งหมดนะครับ5ดาวเหมือนที่เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นนะครับว่าเป็นนาฬิกาที่มีความเที่ยงตรงสูงนะครับเป็นโครโนมิเตอร์นะครับแล้วก็แน่นอนว่ามีราคาที่แบบดีมากๆนะครับสำหรับนาฬิกาที่มีคุณภาพระดับนี้นะครับนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราซื้อเราก็จะได้ใบนี้ด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับแบรนด์ Longines นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็หวังว่าทุกๆ detail นะครับที่ได้พาเพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมชมใน Pop Up Store แห่งนี้นะครับแล้วก็เขาจัดเป็นแบบเหมือน Exhibition เล็กๆนะครับให้คนที่รักแล้วก็หลงใหลนาฬิกานะครับได้มาสัมผัสกับเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ของแบรนด์ Longines นะครับ Pop Up นี้นะครับอยู่ที่ Central World นะครับเขาจะเปิดจนถึงช่วงเดือนเมษายนของปีหน้าเลยนะครับก็คือเป็น ในปีใหม่นะครับก็คือสิ้นปีนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะแวะมาเยี่ยมชมได้นะครับแล้วก็จะมาเจอกับคุณรักนะครับนี่คุณรักเนี่ยก็จะเป็นผู้ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็จะดูแลเพื่อนๆทุกคนเนี่ยที่สาขา Pop Up แห่งนี้ที่ Central World นะครับบอกได้เลยว่ามาจากช่องคุณจ๊อบ MARTINPHU นะครับได้รับส่วนลด 15% ด้วยนะครับสนใจเรือนไหนเนี่ยจริงๆคือสามารถที่จะลองได้ทุกเรือนนะครับขอคำแนะนำได้นะครับแล้วก็ให้คุณรักเนี่ยพาเยี่ยมชม Exhibition นะครับนิทรรศการในวันนี้ได้นะครับนี่ ต้องบอกว่าเขาลงทุนมากๆจริงๆนะครับผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมกับ Pop Up Store แห่งนี้นะครับเปิดถึงเมษาปีหน้านะครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับได้ยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ